มารู้จักกับ Google Sheets กันดีกว่าค่ะ Google Sheets ก็เป็นบริการหนึ่งของ Google นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมออนไลน์ ให้บริการทำ spreadsheet นะคะ ซึ่ง spreadsheet ก็คือการทำงานในรูปแบบของตารางนั่นเองค่ะ เข้าไปแล้วเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นตารางเป็นช่องเป็นช่อง แนวตั้งเราจะเรียกว่าคอลัมน์นะคะ ส่วนแนวนอนเราจะเรียกมันว่า row ค่ะ และแต่ละช่องเราจะเรียกมันว่าเซลล์ ซึ่งแต่ละเซลล์ก็จะมีชื่อของมันนะคะ เช่น เซลล์ที่ A1 เซลล์ที่ A2 เซลล์ที่ A3 A4 เพื่อเป็นการระบุค่ะ ซึ่งโปรแกรมประเภท Spreadsheet นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Sheet หรือ Excel เนี่ย ก็จะมีประโยชน์มาก ๆ ในการช่วยในการคำนวณหรือทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เช่นเราสามารถเอาเซลล์หนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งมาบวกกัน เช่นถ้าอยากให้เราเอาตัวเลขในแถว A6 มาบวกกับตัวเลขใน C3 เราก็จะเขียนสูตรออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะสามารถเขียนสูตรคณิตศาสตร์ได้แล้วนะคะ ยังสามารถเอาไปทำเป็นโปรแกรมง่าย ๆ ได้อีกด้วย ซึ่งในคลิปต่อๆไปครูจะมาสอนการใช้สูตรต่างๆ ค่ะ